กินไปไทยหรั่งสวัสดีค่ะ สบายดีทุกคนนะคะ คิดถึงแฟนๆนะคะ ก็หลายคนเขียนมาคิดถึงยายอย่างงู้นงี้คิดถึงให้ยายกิน ตอนนี้ยาย diet นะคะยายขอ diet หน่อยแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะไม่ได้ทำวิดีโอให้ แฟนๆทุกคนดู <laughs> ให้ยาย diet ก่อน นั่นแหละค่ะ วันนี้ ก่อนอื่นก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณค่ะ แฟนคลับทุกคนน่ารักน่ารักมากๆเลย ที่เขียนมาคิดถึงยาย ยายทำนู่นทำนี่ให้ดูหน่อยนะคะ ยายทำได้ยายก็จะทำนะคะ ก็ไปเรื่อยๆ ก็คือว่ามีเมนูอะไรที่ หลายคนขอมานานแล้วยายก็จะทำให้หรือว่าเมนูไหนที่ยายอยากกินอะไรอย่างเงี้ย แต่ช่วงนี้ยายขอพักกินแป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บเดียว เพราะว่าน้ำหนักยายขึ้นค่ะ 3-4 กิโลโอ้ยทนไม่ไหว ต้องไดเอทอย่างแรงอย่างหนัก <laughs> นั่นแหละค่ะ วันนี้ยายก็ มีวิธี การทำยังไง คือยายอยู่ที่ Denmark มาก็นานแล้วนะคะ คือจะเป็นปัญหาของคนที่อยู่เมืองนอก หรือปัญหาของคนที่อยู่คอนโด หรืออยู่ที่สูงๆเนี่ย ว่าต้มปลาร้ายังไงไม่ให้เหม็น แล้วต้มปลาร้ายังไงที่ยายกินที่ Denmark นะคะ สูตรอื่นๆยายว่าคล้ายๆกันหมดแหละค่ะ สูตรหลายๆสูตร ไม่ต่างกันเท่าไหร่ เพียงแต่ว่ายายจะมีสูตรของยายที่ว่าคือคนที่อยู่เมืองนอกนี่นะคะ ไม่สามารถซื้อปลาร้า เป็นขวด มาจากบ้านเราได้ทีละเยอะๆ พอมาถึงเราใช้หมดเราก็ต้องไปซื้อ นี่แหละค่ะปลาร้าอย่างเงี้ยมากิน เสร็จแล้ว ปลาร้าที่ Denmark จะมี3อย่างค่ะ4อย่าง4ชนิด คือปลาร้าปลาสลิดปลาร้าปลาดุกปลาร้าปลาช่อน แล้วก็ปลาร้าที่เขาบดละเอียดมานะคะ หรือว่าที่ประเทศอื่นก็จะมีปลาร้าผง หรือไม่ก็ปลาร้าอัดเม็ดอะไรอย่างเงี้ยที่ยายเห็นมานะคะ ใน YouTube เสร็จแล้วที่ Denmark เนี่ยจะมี 3-4 ชนิดนี่แหละค่ะมาขาย ยายเลือกเอา2ชนิดนี้มานะคะ นี่คือปลาสลิดค่ะ อุ้ยขอโทษ <laughs> ปลาสลิดบางบ่อมั้งคะปลากระดีค่ะปลากระดี แล้วก็ปลาดุก ปลากระดีนี้จะหอมนะคะ แต่ปลาดุกนี้จะตรง ยายก็เลยเอา2อย่างนี้มารวมกันต้ม แล้วสัดส่วนก็เหมือนก็ไม่ต่างจากที่อื่นค่ะ สับปะรดแล้วก็ กระเทียมดองนะคะ นั่นแหละค่ะ มาดูกันว่ายายทำยังไงเนาะ ก่อนอื่นตั้งหม้อนะคะ ตั้งหม้อแต่ยายจะทำนิดเดียวนะคะ เพราะว่ายายกลับมาจาก ไทยและยายถึงจะทำให้หมด ยายก็จะใส่ปลากระดีนะคะ ในขวดนี้มีอยู่ 454 กรัม ยายจะใช้ครึ่งหนึ่งค่ะ ก็คือ 200 ราวๆ 200 กรัม ราวๆนั้นนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะราวๆนี้นะคะ แล้วก็ปลาดุกนะคะ เท่ากันค่ะ เพราะปลาดุกนี้จะได้ปลาร้าปลาดุกนี้จะได้กลิ่นตรงๆจากเขานะคะ จะอร่อยมากค่ะเวลาต้ม นี่ค่ะ200 กรัมเท่ากันนะคะปลาร้าปลาดุก เสร็จแล้วน้ำปลา1 ขวดค่ะ ค่ะเราก็จะใช้ทั้งขวดเลยนะคะ น้ำปลาเราใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะที่เราชอบ เดี๋ยวจะใช้น้ำตาลทรายแดงอย่างนี้นะคะของ Denmark ของที่นี่เป็นอย่างนี้นะคะ200 กรัมค่ะ นี่ค่ะเขาก็จะเป็นในลักษณะอย่างนี้ ยายจะใช้ น้ำตาลนี้เพราะว่าเขาจะให้สีดำสวยนะคะน้ำตาลทรายแดงเนี้ย ก็คือใครไม่มีก็น้ำตาลอ้อยค่ะอย่าคิดว่าใช้น้ำตาลอ้อยได้ ค่ะใส่ลงไป200 กรัมนะคะ จากนั้นยายก็จะใช้ คนอร์ Denmark ค่ะ ใส่ลงไปเลยประมาณ 2 3 5 ช้อนชาค่ะ ให้เขานัวนะคะ ใส่ลงไปตามชอบเลยค่ะยายใส่ไป 4-5 ช้อนชาจากนั้นเราก็ กะปินะคะ กะปิยายก็จะใช้ของแม่ประนอม หอมอร่อยดีค่ะตาช่างก็อร่อยนะคะ ใส่ลงไปประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ นี่ค่ะ เป็นอย่างนี้ แต่ก่อนที่เราจะใส่นะคะ ต้องเอาไปละลายน้ำก่อนค่ะ นี่ค่ะต้องละลายน้ำก่อนนะคะกะปิถ้าไม่ละลายน้ำเนี่ย จะเป็นก้อนนะคะ ยายลองมาบ่อยแล้วค่ะทำมาบ่อยแล้วก็เป็นก้อนอยู่ <laughs> จากนั้นเราก็จะมาใส่พวกสับปะรดแล้วก็ กระเทียมดองนะคะ หลังจากที่เราใส่นี่แล้ว สับปะรดยายก็จะใช้2แว่นหนาๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นอย่างนี้ค่ะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆหน่อย ก็จะตกอยู่ที่ประมาณ300 กรัมค่ะ กระเทียมดองยายใช้6หัวค่ะ เสร็จแล้วยายก็จะผ่าครึ่งเขานะคะผ่าครึ่งกระเทียมดอง ให้เป็นชิ้นเล็กๆเพราะว่าน้ำเนื้อในกระเทียมดองจะได้ออกมาค่ะ นี่ค่ะแล้วก็ตะไคร้นะคะ จะต้องเอาไปทุบค่ะ2หัว นี่ค่ะยายก็ทุบมาแล้ว นี่ค่ะยายไม่มีข่าสดนะคะยายก็จะใส่ข่าแห้งลงไปค่ะแง่งหนึ่งค่ะมีแค่นี้ ถ้าใครมี2ก็ใส่ลงไปนะคะแต่ใส่มากกลิ่นจะแรงนะ1-2แง่งเล็กๆก็พอแล้วค่ะบางๆ จากนั้นเราก็จะใส่มะขามเปียกนะคะปั้นหนึ่งนิดเดียวไม่เยอะหรอกค่ะ ใส่ลงไปค่ะต้มเลยค่ะ ต้มเคี่ยวเข้าไปนะคะไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆ จนกว่าเนื้อทุกอย่างจะเปื่อยเนื้อปลาดุกเนี่ยจะเปื่อยเป็นน้ำเดียวกับปลาร้าเรานะคะ ค่ะมาดูกันค่ะ สูตรนี้ สูตรที่ยายต้มนี้นะคะค่อนข้างจะใช้เวลานานแต่ ดีอย่างหนึ่งก็คือไม่เหม็นค่ะไม่เหม็นคลุ้งบ้าน ค่อยๆเปิดยายมีเบอร์ไฟ6เบอร์นะคะยายใช้ไฟต่ำสุดเลยค่ะเบอร์1เปิดเข้าไปตั้งแต่วินาทีแรกที่เราปรุงเครื่องนะคะตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเปิดไว้เลยค่ะเบอร์1แล้วก็ไปซักผ้าไปทำอะไร พอเขาเริ่มเดือดนะคะตอนนี้แหละค่ะสำคัญ เราก็จะมา ดูอีกหม้อหนึ่งนะคะว่ายายมีหม้ออะไรอยู่ตรงเนี้ย นี่แหละค่ะส่วนสำคัญที่ว่าทำยังไงที่ <laughs> เพื่อนบ้านจะได้ไม่ด่าเราว่าเราต้มปลาร้าอะไรอย่างเงี้ยมาดูกันค่ะ ในหม้อนี้เราก็จะใส่น้ำลงไปให้ได้ค่อนหม้อนะคะแต่เกือบเต็มนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่อบเชย วานิลาค่ะครึ่งช้อนโต๊ะนะคะเยอะหน่อย วานิลาผงนะคะใครมีวานิลาแบบไหนก็ใส่ลงไปค่ะ นี่ค่ะยายมีอบเชยแบบผงยายก็ใส่แบบผงได้นะคะ ใส่ลงไปนิดนึงค่ะอบเชยใครไม่ชอบอย่าใส่เยอะนะคะอบเชยอ่ะ แบบก้านกับแบบผงเหมือนกันนะคะยายมี2แบบยายก็เลยใส่ลงไป จากนั้นน้ำส้มสายชูธรรมดานี่แหละค่ะแบบไหนก็ได้หมักหรือไม่หมักก็ได้ เพราะว่าน้ำส้มสายชูนี้เขาจะไปดูดกลิ่นเหม็นค่ะค่ะสุดท้ายก็เปลือกส้มนะคะใส่ลงไปค่ะในหม้ออบเชยเรา ใส่ไปลูกหนึ่งเลยค่ะลูก ใส่เท่าที่เรามีนะคะยายใส่ลูกเดียว พอต้มขึ้นมาก็จะเป็นเหมือน <laughs> เค้กส้มใส่ อบเชยแต่ถ้าใครเวียนหัวกลิ่นอบเชยนะคะต้องระวังต้องและใส่นิดเดียวค่ะ ไม่จำเป็นต้องใส่เยอะเหมือนยายยายชอบกลิ่นอบเชยนะคะ บ้านยายก็จะตลบอบอวนไปด้วยกลิ่นอบเชยหอมค่ะ เหมือนยายกำลังทำเค้กเสร็จใหม่ๆเพิ่งทำเค้กเสร็จใหม่ๆค่ะ ค่ะ นี่ค่ะหม้อปลาร้ายายแล้วก็หม้อ อบเชยนะคะ ก็ค่อยๆต้มให้เดือดไป แข่งกันไปค่ะ สักพักหนึ่งเดี๋ยวก็จะเดือดขึ้นพร้อมกันนะคะคราวนี้ กลิ่นก็จะขึ้นพร้อมกันเลยค่ะคราวนี้แต่กลิ่นนี้จะไปดับกลิ่นอบเชยนี่จะไปดับกลิ่นปลาร้าได้ดีกว่าค่ะ นั่นแหละค่ะ เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆค่ะจาก yainang นี่ค่ะยายลองเปิดหม้อดูกำลังอุ่นๆเลยนะคะ สีปลาร้าก็เริ่มเปลี่ยนแล้วเห็นไหมคะสีน้ำก็เริ่มดำแล้วเพราะว่าน้ำตาลแดงนั่นแหละค่ะทำให้น้ำปลาร้าเราเปลี่ยนสีนะคะ ให้น้ำปลาร้าเราดำแล้วก็น่ากินค่ะแต่ใส่มากก็หวานนะคะ ถ้าเราใส่น้ำตาลเยอะเราก็ตัดสับปะรดลงไปค่ะว่าอย่าใส่สับปะรดเยอะ หรือไม่ก็ใส่น้ำปลาเข้าไปเพิ่มนะคะถ้าหวานหรือไม่ก็เพิ่มปลาร้าเข้าไปค่ะ แล้วก็ต้มไปอีก ก็จะได้รสเค็มมากกว่ารสหวานนะคะ สีสวยเลยค่ะอุ้ย นี่แหละค่ะที่ยายใช้ตำส้มตำสีส้มตำยายถึงออกมาสวยไงคะ แต่ถ้ามี อะไรนะ น้ำปูนะคะยิ่งดำดีค่ะแล้วก็หอมด้วย แต่ยายไม่มีค่ะ นี่ค่ะคนไปด้วยนะคะคน ระหว่างที่เราเคี่ยวเราต้องคนค่ะเดี๋ยวเพราะว่าข้างล่างมีข้าวคั่วอยู่นะคะเดี๋ยวจะติดก้นหม้อไหม้ก้นหม้อปลาร้าจะขมนะคะ ค่ะก็ปิดฝาหม้อไว้เหมือนเดิม ก็เคี่ยวเขาต่อจนกว่าปลาร้าเราจะละลายหมดหรือว่าเครื่อง อะไรเราเข้ากันหมดหรือว่าอ่อนตัวลงนะคะ ยายว่าปลาร้าเราก็เสร็จแล้วนะคะ จากนี้เราก็จะปล่อยให้เย็นแล้วก็กรองค่ะ นี่ค่ะยายว่าปลาร้าเราก็เสร็จลงแล้วนะคะใน1 ชั่วโมงยายก็จะเอาไปกรอง จากนั้นยายก็จะเปิดไฟอย่างแรงเลยนะคะ หม้ออบเชยหลังจากที่เปิดไฟอ่อนๆมาเท่ากับปลาร้าแล้วนะคะยายก็จะเปิดแรงเลยเพื่อที่จะให้เขาคลุ้งรอบบ้านหรือว่าให้เขาตัวดูดนี้ดูดขึ้นข้างบนนะคะ ตัวดูดก็จะได้ไม่เหม็นกลิ่นปลาร้าด้วยค่ะ แล้วก็น้ำส้มก็จะไปลดกลิ่น เหม็นๆจากท่อดูดเราได้นะคะ นั่นแหละค่ะ นี่ค่ะพอเริ่มเดือดใช่ไหมคะยายก็จะเปิดที่ดูดอากาศเลยค่ะ เพื่อจะให้เขาดูดควันนี้ออกไปนะคะแล้วก็ดูดกลิ่นปลาร้าออกจากบ้านเราด้วย สักประมาณ5 นาทีค่ะ ตอนนี้นะคะ กลิ่นส้มกลิ่น <laughs> ทุกอย่างของในหม้อนี้แหละค่ะ กลบ กลิ่นปลาร้าหมดเลยค่ะ นี่แหละค่ะที่ยายจะทำทุกครั้งเวลา ยายทำปลาร้านะคะ หน้าหนาว เพราะเวลาหน้าร้อนเราทำไว้แล้วกินไม่พออย่างเงี้ย หน้าหนาวมาก็จะมาต้มปลาร้ายายก็จะทำวิธีนี้แหละค่ะ บ้านเราก็ไม่เหม็นท่อเนี้ยนะคะ ก็จะไม่เหม็นด้วยค่ะ แล้วคราวนี้ถ้าห้องไหนนะคะ ห้องไหนที่แบบเหม็น เอาหม้อนี้แหละค่ะ ไปตั้ง ไว้ตรงทางเข้าทางออกงี้น่ะ ตรงไหนที่เหม็นปลาร้านะคะ ตั้งไว้ทั้งคืนก็ได้ เขาก็จะดูดความ เหม็นออก แล้วก็จะเหลือแต่กลิ่นอบเชยหรือกลิ่นส้มไว้นะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ถ้าใครไม่ชอบ เพราะว่าบางคนก็เวียนหัวนะคะ ยายเคยเจอคนเวียนหัวมาแล้ว เวียนหัวรสอบเชย ไอ้กลิ่นอบเชยเนี่ยนะคะ นั่นแหละค่ะ ยายก็มีแค่นี้แหละค่ะสำหรับหม้ออบเชย ยายก็จะไปตั้งในห้องรับแขกยายละ นี่แหละค่ะ ยายก็ออกมากองปลาร้าข้างนอกนะคะ <laughs> ทรมานไหมคะ แต่ก็ต้องทำค่ะ เพราะว่าในบ้าน ขี้เกียจเปิดอีก แล้วก็กองไปเรื่อยๆนะคะ กอง เนี่ยก็กองลงในหม้อเนี่ยค่ะ ดูค่ะ หม้อปลาร้าอ่ะ กองไป ชาวบ้านชาวเมืองเขา เย็นแล้วค่ะ คงไม่มีใครออกมาดูยายหรอกตอนนี้ ยายก็อาศัยทำตอนช่วงเย็นๆหน่อย เพราะว่าเขาคนแดนเขาก็จะเข้าไปทำอาหารกันนะคะ ไม่ค่อยมาเดินกับหมา ไม่ค่อยมาเดินพลุกพล่าน ถ้าเช้าๆนะโอ้โหเดินหมากันวุ่นวายไปหมดค่ะ ยายก็ต้องอาศัยนี่แหละค่ะ ช่วงเวลาทองของยาย <laughs> ที่จริงอ่ะยายจะกลับเมืองไทยแล้วยาย ไปซื้อปลาร้าบ้านเรามากินก็ได้ค่ะ แต่คราวนี้แบบ เราทำกินเองได้อร่อย แต่ก็อร่อยสู้ของบ้านเราไม่ได้หรอกค่ะ พูดถึงอะ คนละรสชาติแต่ก็ พอกันตายนะคะ พอกันอยากหายอยากได้ คือถ้าอะไรถ้าข้นไปนะคะ อย่างยายเนี่ยข้นของยายเนี่ยข้นไปยายจะใส่น้ำปลาเพิ่มนะคะ สักครึ่งขวด ผสมลงไปเลยค่ะ เพราะว่า ปลาร้า ปลาดุกเขาข้นมากเลยค่ะ ถ้าใครอยู่อพาร์ตเมนต์ก็รอให้เย็นนะคะ รอให้เย็นก่อนเราค่อยกรอง รอให้ปลาร้าน่ะเย็น <laughs> ไม่ได้รอให้ถึงตอนเย็น อือฮึ ยายว่าจะกรองตอนมันเย็นหรือจะกรองตอนร้อนก็เหมือนกันแหละค่ะ แต่คราวนี้ยายว่ากรองร้อนๆแล้ว ทุกอย่างก็จะผ่านตัวเนี้ยไปได้ด้วยดี ผ่านรูของอันเนี้ยง่ายกว่า ถ้าเย็นแล้วข้นค่ะ แต่ดีหน่อยว่ายายอยู่บ้าน บ้านเช่าแต่ก็ ไม่ค่อยลำบากเหมือนคนอยู่อพาร์ตเมนต์ค่ะ คนอยู่อพาร์ตเมนต์โอ้ยยายเคยอยู่แล้วลำบากค่ะแต่ต้มนู่นทำนี่ลำบากมากเลย ต้มอะไรทีก็นึกถึง และยายอยู่ชั้นกลางด้วยนะคะ ยายอยู่ชั้น2ข้างล่างก็มี ข้างบนก็มีอย่างเงี้ยนะ โอ้ย ยายก็ได้ถึงได้สูตรนี้แหละค่ะ มา เพราะไม่งั้นก็ไม่ได้กินหรอกค่ะ ก็ต้องออกไปต้มในป่า <chuckles> ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกค่ะ ยายก็อาศัยตอนนี้แหละค่ะ แบบนี้แหละ ทำแบบนี้คือค่อยๆค่อยๆทำไป ค่อยๆต้มไปก็ละลายค่ะ ใช้เวลาชั่วโมงเดียวค่ะ แป๊บเดียว ชั่วโมงเดียวยายก็ทำอย่างอื่นไปด้วย ถ้าเพื่อนบ้านออกมาถามเธอทำอะไร ยายจะตอบเขาไงคะเนี่ย ช่วยยายคิดหน่อย ฉันกำลังเอาแมวตายมาฝังค่ะ <chuckles> อุ้ย คนวิ่งมันก็วิ่งไป <chuckles> วิ่งผ่านบ้านยายมันก็จะ นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวยายจะให้ดูตอนที่เสร็จแล้วในขวดนะคะ ตอนผสมน้ำปลาน้ำอะไรแล้ว เพราะว่าข้นมากเลยค่ะ ครั้งนี้ยายอาจจะใส่น้ำปลาน้อยไป น้ำน้อยไป
ค่ะ สีสวยไหมคะ ปลาร้ายาย ที่เยอะๆอย่างนี้เพราะว่ายายเอามาผสมกับของเก่านะคะ ของเก่าเหลืออยู่ค่อนข้างขนาดนี้แหละค่ะ ก็ประมาณนี้ยายได้ แล้วก็ยายเพิ่มน้ำปลาลงไปอีกนะคะ ใส่น้ำปลาลงไปอีกครึ่งขวด เพราะว่าข้นไปค่ะ ค่ะดูใกล้ๆ สีก็จะสวยนะคะ สีสวยมากเลย เพราะว่าปลาร้าปลาดุกเนื้อเขาเยอะนะคะ ยายเลยต้องผสมค่ะ นั่นแหละค่ะ